สวัสดีครับอยู่กับผม เนี่ย Try To Sleeping นะครับ วันนี้ผมมากับชาวแก๊ง <laughs> วันนี้วันที่ สิบสาม เมษาเราไปเล่นน้ำที่ไหนหนู
ที่อยุธยา
ใช่แล้ววันนี้เราไม่ได้มาแค่คนเดียวด้วยนะ จ๊ะเอ๋ เราไม่ได้แค่นี้นะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
มะกรูด
หนูชื่ออะไรคะ
น้องมะกรูด
อ้อย พาหลานมาเล่นน้ำนะครับ แล้วบรรยากาศที่อยุธยาตอนนี้ก็ถือว่ากำลังคึกคืนเลยนะ นี่ คึกคืนนะคึกคืนตรงที่ว่า ร้อนๆเลยร้อนแบบฉ่ำๆเลยครับ ร้อนๆแบบร้อนๆฉ่ำๆ <laughs> โอ้โห โอ้ ชาวต่างชาติเยอะมากนะครับดูน้องช้าง
เหมือนลุงไหม ไม่ไม่ได้เออ
<laughs> อันนี้คือน้องช้างนะครับ จับได้ไหมนะ โอ้ยทำไมตัวนุ่มตัวนุ่มกว่าที่คิดด้วยนะ อุ้ย ตัวช้างนุ่มนุ่มกว่าที่คิด อืม
เอ้า
<laughs> ช้างว่ายน้ำได้ด้วย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวฉีดใส่ช้างแล้วลูกฉีดใส่ช้าง <laughs> น้องมาแล้ว โอ้ยน้องน่ารักมากนะครับ ช้างเอาน้ำราดตัวเอง
ช้างร้อนแล้วนี่ช้างร้อน
ช้างบอกช้างร้อนเหมือนกัน
อ่ะช่วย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 มา อันนี้ช้างร้อน
เดี๋ยวมาเนี่ยลูกมา เดี๋ยวมา ไปเดินดีลูกลองลื่นเออ เดินดีไป
บ๊ายบาย
บาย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 ช้างก่อนเร็วเกลบายบาย เออ ไป
ที่ร้านตัวนู้นเหม็น
อืมไป นี่คือบรรยากาศที่ อยุธยานะครับผม ตอนนี้ผมเพิ่งได้ซองกัน กันเปียกมานะครับเอาไว้ใส่โทรศัพท์ <laughs> เย็นเจี๊ยบโอเคเย็นเจี๊ยบ แก้วได้ดีลูกแก้ว ไปได้ดีค่ะได้ดีไป
น้ำหมดแล้วนี่ น้ำหมดแล้วนี่
ไปโอ้โหคนเยอะมากครับผมคนคนเยอะแบบเยอะมากๆบรรยากาศที่อยุธยาวันนี้นะครับ บรรยากาศที่อยุธยานะครับ ผมโดนไปแล้วหนึ่งแตะ ขอบคุณครับ โอ้โห คนยังเยอะอะศาลหลักเมืองนะครับผมศาลหลักเมืองอยุธยา หนู <laughs> หนูนะ เลอะปะ ใช่สุดถนนน่ะ อินทนไม่ไหวแล้วอยากได้ปืนเหรอ เอาเลยซื้อเลยลูก ร้อยแปดสิบอันนี้
อาสีชมพูซื้อให้หน่อย
สีชมพูพี่มิม อันอันสีบูอะไรจ๊ะ เท่าเท่าไหร่อะจ๊ะ ร้อยแปดสิบ มันนี่ไม่มีอยู่ที่หนูหมดเลย ขอบคุณครับ
น้ำตรงไหนเติมน้ำให้หลาน
ไป พี่เขาจ่ายเอ็มร้อยห้าสิบนะครับ เกลฉีดแล้ว เกลฉีด เออฉีดเออ โอ้หลานผมโดนนะหลานผมโดนลุม ฉีดแล้ว ฉีด ไป ไปลูกไป ไม่ไม่ฉีดไม่ฉีด เดี๋ยวฉีดแล้ว ฉีดแล้วฉีดเขา ฉีด ไปเร็วเร็วไป อุ้ยหลานผมสู้ ป้าย สนุกไหม สนุกไหมคะ สนุกไหมเกล ไอตัวแสบมันมันหมดฤทธิ์แล้วนะ มันร้อน เปียกไหม ใครฉีดน้ำใส่เรา ช้างทีเหรอ นี่ดูสภาพหน้าผม ที่โดนโปะแบบรัวๆ ครับผม
มีอะไรกินไหมครับ ยำไหมครับ ไหมครับเดินมา
<laughs>
กินได้นะครับ
เออพี่ขอบคุณมากครับ เอาก็บ่อยครับ โอ้โห คนอย่างเยอะครับตอนนี้คือคนแบบเยอะมากๆนี่คือบรรยากาศนะครับ เอาจริงอยุธยาก็ คนค่อนข้างคึกคืนนะครับคึกคืนมากๆมากแบบมากๆอ่ะ ผมไม่เคยมาเล่นน้ำที่อยุธยาเลยนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าอยุธยามันอันนี้ขนาดไหนและนี่เป็นเวลาตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับคนยังขนาดเนี้ยแต่เขาบอกว่าตอนเย็นนะครับตอนที่มันจะกลางคืนอ่ะ คนคนจะเยอะเยอะแบบเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ นี่ยังร้อนๆคนยังขนาดนี้ โดนรัวๆ โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ยังไม่มีเลยครับยังไม่ได้จ้างเลย ครับ สนุกไหมคะ เดี๋ยวสนุกไหม <laughs> สนุกไหม สนุกไหม ไป ลองรถลูกลองรถ
รถรถรถ
คนถือว่าเยอะไหมบอล แต่พี่ว่าน้อยเกินไป
เดี๋ยวดูเราดูข้างใน
เหรอ ไม่คนถือว่าเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ถนนโล่งเลย
โล่งมาก เนี่ยแบบยังไม่ทันได้เดินเลยอ่ะแบบ ชิลไป
ยังไม่เข้าเขตเล่นน้ำกันเลยอ่ะ
เนี่ยมันมันยังไม่เปียกเลย ตัวไม่เปียกเลยครับ บอลตัวยังไม่เปียกเลยอะ
ไม่เปียกไม่เปียก
ผมยังไม่เปียกเลยนะครับ บอลพี่อยากแบบเปียกมากกว่านี้อ่ะ
นั่นไงดูข้างหน้า
พี่ยังไม่รู้สึกว่าพี่เปียกเลยอ่ะ คนมันยังแบบน้อยไป อยากจะแบบแน่นๆแบบเดินไม่ได้อะไรอย่างนี้อารมณ์เหมือนแบบสีลมอะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะทำไมก็ feel chill อยู่ไม่เชื่อลองดูบรรยากาศ
เฮ้ยกลับมาแล้ว
อิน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 รถอิน เอาหลานลบ ตอนนี้เดินชิลนะครับเดินชิล เต็มไปด้วยแป้งแล้วก็น้ำเปียกทั้งตัวนะครับ คนค่อนข้างคึกคืนระดับหนึ่ง โอ้โห ผมโดนน้องเอามอไซค์ขับเหยียบขานะครับ เจ็บเท้า ขอบคุณครับ ยินดีด้วยหนู โอ้คนเยอะมาก น้องน้ำสาดกล้องผมเฉย ดีนะที่โกดีที่กล้องผมมันกันน้ำระดับหนึ่งอะ ค่อนข้าง น้ำเข้าหู เขาสาดแรงมาก เขาสาดแบบแรงแบบน้ำเข้าหูนะครับ ขอบคุณครับ โดนโดนดอก ไปไหนก็โดน โอ้โหข้อนี้ โดนแบบรัวๆ เหมือนผมอยู่ในในสงครามอ่ะ ครับ ดูที่ไหนได้พี่ ไม่นะ ดูที่ไหนได้ โอ้ยังไม่ได้ตั้งช่องเลยพี่ ขอบคุณมากครับ แล้วเราจะไปต่อไหมหรือว่าเราจะกลับ คนเยอะมาก สนุกสนุกน้องเขาแหละงานเนี้ย อุ้ย อิน <laughs> ไม่ทัน ตอนนี้เรากำลังเดินเดินเดินกลับนะครับเดินสวน เพราะว่าเดินไปไกลมากๆแล้วก็เลยเดินเดินย้อนกลับนะครับ แล้วประเด็นคือคนอย่างเยอะ โอ้คนเยอะมาก เปียกกล้องนะครับ คือแว่นผมอะเต็มไปด้วยแป้ง คนที่
รอบสองแล้วนะครั้งที่สามนี่ไม่กลัวแล้วนะ
รอบสองแล้ว ร้านผมไม่อยู่ว่าร้านผมไม่อยู่ คนเยอะไหม พี่ว่าน้อยไปนะ อยากโดนหนังแหละ เยอะอะ หน้าใสอยู่ เราทำอะไรกันอะเราทำอะไรกันอะ เรามาโดน้ำเขาเหรอ
โดโดน้ำ
ตอนนี้เราก็กำลังจะหาวิธีกลับจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่รถเรารถเรา เราอยู่ตรงที่มีช้าง
กันน้ำออกแล้วกัน
ซึ่งตรงนั้นมันคือ วัด วัดวังช้าง แล้วตอนนี้ผมอยู่กับทีมงานนะครับ ซึ่งทีมงานผมหน้าตาสดใส
อยากเล่นน้ำจังเลยครับ
ยังไม่โดนแป้งเลย
จริงเขาเล่นน้ำกันตรงไหนอ่ะหาไม่เจอเลยอ่ะ
นะ เออ ไม่เห็นโดนแป้งเลย
เขาเล่นน้ำกันตรงไหน ไหนเราใครพกแป้ง
โดนแป้งปะ
ฮะ
ไม่เห็นโดนแป้งเลย
ไม่ได้ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จปะแป้งออกมา
เออ
ใครใครพกแป้งบ้างเนี่ยไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีใครเล่นแป้งเนาะแถวเนี้ย
แถวนี้ไม่มีใครเล่นแป้งเลยครับ
แต่ตอนนี้หน้าตึงเหมือนโดนโบท็อกซ์
เขาเขารณรงค์รณรงค์กันไม่ให้เล่นแป้งเนาะพี่ปีเนี้ยใช่
รณรงค์ไม่เล่นแป้ง ก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบหน้ามันแบบ ไม่ไม่ไม่ขาวนะ
น่าจะฉีดโบท็อกซ์มาแล้วแบบมันตึงๆอ่ะ
มันตึงๆ มันมันรูปตั้งแต่ตั้งแต่นี่เลยมัน วาบลงมาอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ผมก็ชิวๆนะครับ ไม่ ไม่เท่าไหร่ นี่คือบรรยากาศ
ยัง ยังไม่ได้ล้างหน้าอีก
ยิงสู้เขาหนูยิงสู้เขา เออ เออ ยิงสู้เขายิงสู้เขา
เป็นไงบ้างตอนนี้
เกลครับสนุกไหม สนุกมากไหม สนุกมากไหม ไม่สนใจลุงเลยเหรอ สนุกมากไหม
ยิงไม่ได้
เอ้ย
เก็บ
ไม่ดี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 
วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวรอลุงมา
สนุกมากไหมเกล เกลสนุกมากไหม สนุกมากเลยเหรอ
ไป
เกลไปล้มมาด้วย เจ็บไหมคะ เจ็บ และตอนนี้เรากำลัง กลับบ้านนะครับ ซึ่งเสร็จกิจแล้ว จริงๆอ่ะ จริงๆไอ้ตรงที่เราไปตอนแรกอ่ะ เขามีเล่นกลางคืนเยอะมาก
ใช่แต่ว่า
คน คนอ่ะเยอะมาก
เขาบอกว่าเขาต้องเล่นประมาณหกโมงเย็นจนถึงเช้าเลย
หกโมงทุ่มนึงอ่ะ ใช่ แต่ว่าพวกผม พวกผมไม่ได้มาค้างไง
ติดภารกิจครับ
ผม ผมตอนนี้มันก็ ห้าโมงสี่ห้าโมงแล้วครับ มันก็เลยต้องกลับ
เราต้องเดินทางกันต่อ
ใช่ ผมไม่ได้แบบว่ากะมานอนค้างเราก็เล่นกันแบบยาวๆครับ ก็เลยต้องกลับนะครับ ซึ่ง ก็คงต้องจบ สงกรานต์วัน ของผมวันนี้นะครับผมก็ที่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่า เหนื่อยดูหน้าผมดิ เต็มไปด้วยแป้ง ยังไงก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แก้ว แก้ว bye bye ก่อนเร็ว bye bye ยัง นี่ bye bye นี่
สวัสดีจ้า
bye bye ก่อนเร็วค่ะ นี่ bye bye นี่ โอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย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  บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
เอ้า